ให้ดีมีแห้งบุญค้ำสุขกายสบายใจเป็นหมโพหมไส้บุญหมั่นขวัญยืน
โดย
ให้ร้อยเท่าพันเท่าด้วยแม่เอ้ยดูดีมีแห้ง
โดยโดยโดยสาธุเนาะสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนก็ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะเข้าสู่ช่องของบ่าวจิต
สุขกายสบายใจสาธุบุญหมั่นขวัญยืน
อุทุมพรคือเก่าพี่น้องเอ้ยกามื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องบ่าวจิตน่ะพาพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่ามาอยู่ที่บ้านนาเก่งพี่น้องเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะ กาพอดีว่ามื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องบ่าวจิตน่ะอ่ามานำกันเนาะสองคนกับบ่าวแสนเพิ่นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้กาพอดีว่าอ่าพากันเนาะมาหาครอบครัวของเอ้ยวางเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะก็คืออ่าทางบ่าวจิตเนาะพ่อพี่น้องอ่าก็บ่เคยมาจักเทื่อเนาะหมู่บ้านนี้แล้วก็บ่เคยอ่าเข้ามาถามไทยทางเอ้ยเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นน่ะอ่าอาศัยกันอยู่จักคนพี่น้องเอ้ยก็คือเห็นทางอาณาเฮือนซานด้านแป้นของเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องอ่าก็อ่าเฮ็ดใหม่พี่น้องเอ้ยก็เนื่องจากว่ามีผู้ใหญ่ใจดีอ่า เฮ็ดให้นี่แหละเนาะพ่อพี่น้องอ่าเดี๋ยวบ่จิตก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะไปติดตามรับชมเบิ่งแล้วก็อ่าบ่จิตเนาะพ่อพี่น้องสิถือโอกาสนี้ได้เนาะอ่าทักทายสบายดีเพิ่นแล้วก็ถามที่มาที่ไปเพิ่นพี่น้องเอ้ยอ่าว่าเป็นจังใดเนาะอ่าคือมีอ่าผู้ใหญ่เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานให้พี่น้องเอ้ยเนาะจังใดก็คือว่านะพี่น้องก็ต้องอ่ากราบขอบคุญขอบคุณเนาะผู้ใหญ่เนาะที่ว่าช่วยเหลือกับบรรดาครอบครัวของเอ้ยเพิ่นเนาะจังใดก็ขอให้อ่าทุกๆท่านเนาะอยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะสาธุเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็โอเคเนาะพ่อพี่น้องอ่าเดี๋ยวบ่จิตนะอ่าสิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะไปติดตามรับชมเบิ่งอ่ากันเลยเนาะพ่อพี่น้องพี่น้องก็ตอนนี้ก็ทางอ่าเอ้ยเพิ่นบ่อยู่พี่น้องเอ้ยก็ได้ยินอ่าทางบ่แสนเพิ่นโทรไปหาเอ้ยเพิ่นเนาะก็คืออ่าเพิ่นว่าไปดำนาปูนาหญ้าบ่เนาะพ่อพี่น้องแบบนี้แหละก็ตอนนี้เพิ่นก็กำลังมาพี่น้องเอ้ยเนาะ กำลังย่างมาเพิ่นว่า อ๋อเฮือนซานแบบนี้เนาะพ่อพี่น้องแบบนี้ก็โอเคพี่น้องเอ้ยเฮ็ดงามอะดีเนาะพ่อพี่น้องหลังใหญ่หลังเตคักแน่อีหลีนี่เนาะ โอ้เนาะพ่อพี่น้องโอ้ ดีใจนำเนาะพ่อพี่น้องที่ว่าอ่าเพิ่นได้เฮือนซานนั้นเป็นใหม่ กามื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องพอมาอ่าเพิ่นสิเฮ็ดเฮือนก่อบ่เนาะพ่อพี่น้องเนาะแบบนี้ก็ได้ อ่ามีอันน่ะเสาปูนพี่น้องเอ้ยเสาดินเนาะ อ่ามีหลายต้นอยู่พี่น้องเอ้ย กะตอนนี้ก็บ่มีไผอยู่เฮือนพี่น้องผู้ใดเนาะเดี๋ยวนาทางเอ้ยเพิ่นมาอ่าเดี๋ยวบ่จิตน่ะสิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าไปทักทายสบายดีตามข่าวอ่าตามข่าวเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็คือสิประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้องอ่าบรรยากาศตอนแลงๆเนาะอยู่ที่บ้านนาเก่งพี่น้องเอ้ยก็พอดีว่าอ่าพากันมาสองคนก็อ่าบรรยากาศมื้อนี้ก็อยากค่ำๆเลยเลยพี่น้อง อ่าอยู่ที่หมู่บ้านเพิ่นเนาะ ก็คือกันพี่น้องเอ้ยคือกันเนาะอ่า ก็อยู่ที่อาณาบ้านชนบทอ่าแบบเดียวกันกับอาณา อ่าหมู่บ้านของบ่าวจิตนั่นแหละพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นอาณาต้นหมากมี่เนาะพี่น้องเนาะ ต้นหมากมี่ก็คือต้นอาณาขนุนเพิ่นว่า <laughs> โดยจังพ่อจังหอมทวนๆเนาะพ่อพี่น้องกินหมากมี่มาแต่ทางใดเด้นี่วะ เห็นอาณา อ่าได้กินนี่บัดอยากกินข้าวแล้วบัดนี้เอ้อเด้อได้ยิน <laughs> ได้กินนี่บ่สิอยากกินข้าวเนาะพ่อพี่น้องกามานํกันสองคนนี่แหละเนาะพ่อพี่น้องเนาะเอาบ่แสนสบายดีเด้อ
โดยสบายดีพ่อพี่น้อง เออเนาะ
โดย
กันกับบ่าวจิตเพิ่นคือเก่ามื้อนี้พี่น้องเอ้ย
แม่นแม่นอ่าทางเอ้ยเพิ่นบ่อยู่เนาะบ่แสนเนาะ
โดยเพิ่นอยู่เพิ่นกำลังมาแต่ไฮ่แต่นา
โอ้
เนาะหาเพิ่นอีกจักคราวหนึงก่อนเนาะ
โอ้ก็
ทางบ่แสนได้โทรบอกเพิ่นแล้วเนาะ
โอ้
อ่าจุดประสงค์ที่บ่แสนเข้ามามื้อนี้เนาะก็คือแบบว่า อ่าทางแม่เพชรนี้เนาะเพิ่นได้บอกให้บ่แสนเข้ามาอัปเดตชีวิตความเป็นอยู่ของเอ้ยบางให้เบิ่งแน่ว่าซั่นเนาะเพราะว่าเพื่อเพิ่นอ่าบางเทื่อเพิ่นอาจสิซอย ทางกับทางเอ้ยบางเพิ่นอีกนะ
โอ้บางทีมีหยังเพิ่นซอยได้เพิ่นก็สิซอยเนาะแบบนี้เนาะ อืมโดย
เข้ามาอัปเดตเพิ่นก่อนว่า
โดยโดยอ่ะซะเนาะก็คือถ้าเอ้ยเพิ่นเข้ามาพุ่นแหละเนาะ
โดย
แม่นแม่นโอเคเนาะพ่อพี่น้องกะสิถ้าเอ้ยเพิ่นเข้ามาเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวอนาไปอนาทักทายสบายดีพร้อมกันพุ่นแหละเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ สิแหละเนาะพ่อพี่น้องบรรยากาศอ่าอยู่บ้านอ่านอกคอกนาของเฮาพี่น้องเอ้ยอ่าก็จะเป็นแบบนี้แหละอ่าเมื่อทางอนาเฮือนบ่จิตแห้งคักพี่น้องเอ้ยบนทางขึ้นนะ มีแต่ขี้ตมเนาะ รถอนาใหญ่รถอนา อ่ารถไถนี่เกือบค่าพุ่นแหละเนาะพ่อพี่น้องอยู่ตะหน้าเฮือนของบ่จิตนะพอดีว่าอ่า <laughs> อ่ามันเป็นตุ่มพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็คือซีอาประมาณนี้แหละเนาะพอพี่น้องไป อ่าเดี๋ยวอนาถ่าทางเอ้ยเพิ่นมาก่อนเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องเนาะก็คือทางเอ้ยเพิ่นก็อ่ากำลังย่างมาพี่น้องเอ้ยก็อุ้มลูกอ่าอ่อนต้นอ่อนต้นมาเนาะนั่นก็ได้เนาะพอพี่น้องแม่นบ่เนาะเนาะคือสิแม่นพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปพี่น้องเอ้ยอานาเดี๋ยวถ้าไปทักทายสบายดีเพิ่นเนาะ เด้อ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  เออมาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้วมาแล้วเนาะ กำลังเนาะอ่าบ่แสนเพิ่นก็ โดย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 โอ้ย
งงๆเนาะ
งงงโอ้ยโดยโดยเอ้ยสบายดีเด้อสบายดีเนาะ โอ้ก็ยังแบบอ่ารุ่นอยู่ได้บ่แสน <laughs> ว่านั่นสิแม่นเอ้ยเออ
มาน้องเอ้ย
สบายดีครับ
สบายดีลูก สบายดียังบ่เป็น
เออไปขึ้นเฮือนไปเนาะ
นี่จังไดกลับไปโอ้ลงกันอยู่เพื่อนเนาะ
โดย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 
จังไดพี่น้อง
เมื่อยน้องเอ้ยรีบมากได้
โอ้
จ้างเพิ่น
รับจ้างบ่
รับจ้างมามันตูกูย่างไปแล้วน้องเอ้ยไปไกลแล้วรัก
ไปบ่
โอ้
รักมึง
ไปกับไผเนาะ
กับผัว
เนาะ
เพิ่นผ่าเอาข้าวจุกเพิ่นนะ
อืม เอาอันนี้เดี๋ยวเราไป
โดยโดยโดย ไปตัว อึบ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  อ่าเดี๋ยวไปที่ซอยเนาะพ่อพี่น้อง อึบเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเอ้ยเด้อ
ไปงานงานอย่างนี้เนาะ
โอ้ย อยู่กันจะคนเลยนี่
กัน สี่คน
สี่คนบ่
กับผัวน้องเอ้ย
โอ้กับผัวบ่
โดย
โดยโดยโดยอ่าเนาะพ่อพี่น้อง
หาก็ได้ได้ผัวก็ได้ได้เฮือนอย่างได้ผัว
เอาแต่ก่อนเขาเดี๋ยวถามเพิ่นเนาะ
เมียนเฮือนเมียนชาติได้น้อง
โดยโดยโดย
เดี๋ยวถามเพิ่น
เอ้ยไป
โดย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 อ่า
ย่านเป้เอาไปคู่
โอเคเนาะ
โดยโดยโดย
คนหนึ่งก็เอาผัวเลย
ก็คือสีประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้องเนาะอ่าเดี๋ยวบ่าวจิตก็คือสิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะขึ้นไปทักทายสบายดีเพิ่นพี่น้อง
พ่อพี่น้อง
ก็คือทางเอื้อยเพิ่นสงสัยอยู่เทิงเฮือนนี่ฮ้อนแดดเบิ่งนี่เนาะมานั่งอยู่นี่เนาะนี่ก็ได้โอ้ยโดยโดยโดยโอ้ยเนาะ
บายดี
โดยสบายดีอีกเทื่อเนาะสบายดีอีกเทื่อ
น้องเอ้ย สบายดี
โอ้มานั่งเอ้านั่งเว้ากันซิด้วยแหละเนาะนี่
โดย
อ่า นั่งเว้ากันอยู่นี่เนาะพี่น้อง
ฮ้อนเด่นน้องเอ้ยอยู่เฮือนก็ได้ยุ่ง
อยู่เทิงน่ะฮ้อนแดดพี่น้องเห็นบ่อ่ามันส่องเนาะ
ฮ้อนเด่น
อ่านั่งเออเบิ่งเบิ่งเบิ่ง พากันนั่งขัดสมาธิใส่จับเจือด้วยเนาะมันนี่กัน โอ้ยเป็นจังไดนี่ฮะ
สบายดี ลูกฮ้อนเด็กบ้างเอ้ยสบายดีบ่ยังบ่เป็น
สบายดี บ่ โอ้ยโดยโดยโดย
เมาอยู่ได้บนโลกาก็ดี
โดยโดยมาแต่ทางใดเอ่ยผมกินนี่
มาแต่ดำรับจ้างโลกาเดินหน้ามันตื่นเลยน้องเอ้ย
อ๋อ รับจ้างบ่
โดยรับจ้าง
เขาคิดว่าแบบว่าไปดำหน้าแบบหน้าปูหน้ายาแบบนี้
โบปูงาเอ้ยก็บ่มีนะ
โอ้
ไปรับจ้างกินไปวันๆน้องเอ้ย
โอ้ไป
ช้ำแต่หนีออกทางพุ่นเลยเอ้ยย่างทั้งย่างทั้งเล่น
มา มานี่เลิกเลิกเวียกเลยพ่อคุณมา
ยังไม่เลิกน้อง
โอ้หรือว่าเออ
เลิกสิ
พอได้ยินว่าเสียงโทรก็เลยมา
โดย
โอ้ โดยโดย
เงินบ่เสียนโท
วันเท่าไรเอ่ยวันเท่าไร
เอ้ยเอาข้าวมากินน้อง
เอ้ยเอาของมากิน
โดยผัวยังขาวเข่าหนึ่งน้ำเพิ่นมากินตอน้แรง
อ๋อ โอ คือไปดำหน้านี่บ่ได้เอาเงินเนาะ
โดย
เอาข้าว
เอาข้าวอย่างเดียว
เดี๋ยวนี้ยังบ่มีข้าวบ่ดิ
ยังบ่มีเลยเพิ่นหนึ่งนะบ่ทุก
ข้าวสารอยู่เฮือนเป็นได้นี่
ข้าวสารอยู่เฮือนยังได้บ่วางหาโลนี่แหละน้องมือได้อยู่ได้กินมือไปแล้วกินพุ่น
อืม อื มโดยโดยโดย
กินน้ำเพิ่น
โดยโดยโดยก็คือเอื้อยใบเนาะ
เอื้อยบาง
เอื้อยบาง
โดย
<laughs> อ่าเนาะบ่จิตบ่จิตก็ได้เนาะพ่อพี่น้องเอื้อยบางเนาะนี่ก็ได้
บาง
อ่าเนาะพ่อพี่น้องโอ้ยบ่จิตก็ได้อ่าบ่จักฮอดชื่อเพิ่นเนาะพ่อพี่น้อง
น้องบ่เคยมาน้องเอ้ย
แม่นแม่นแม่นเอ้ยบางเนาะพ่อพี่น้องก็อายุจักปีแล้วเอ้ย
สามสิบน้องเอ้ย
สามสิบบ่
สามสิบเอ็ดปีนี่
สามสิบเอ็ดปี
โดย
โอ้โดยแล้วเป็นจังไดเอ้ยอยู่กันจักคนอยู่เฮือน
อยู่กันสี่คนน้องเอ้ย
สี่คน
โดย
อ่ามีอ่า
มีลูกสองคน
มีลูกสอง
กับผัวเอื้อยหาก็เอาไม้น้องเอ้ยผัวผู้นี้นะ
อ๋อ โอ้
หาก็เอาไม้
มีจักคนมีจักคนผัวนะ
ผัวเอื้อยผู้หนึ่งนะอยู่ปากช่องปากเทเลยปะเพิ่นหนีไปรับจ้างทำงานไปแล้วบ่จักเลยน้อง้ความทุกข์ความยากแล้วปะแต่ปีปีกายพุ่น
โอ โอ้มีมีสองคนบ่อ๋อ
นี่นะเอาไม้
โอ้บ่ได้ก็เคยเคยเคยอันนั้นมีผัวมาสองคน
เด้อเคย
อ๋อโดยโดย
ผัวมาสองคน
อ่าขออนุญาตถามเนาะเอ้ยเนาะจังไดก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะ
โดยบ่เป็นหยังน้องเอ้ย โดย
ก็ อ่ามาเอากับผู้ใหม่นี่อันนะ
คนใหม่นี่คนในบ้านนี่
อ่าแต่หล่นแล้วบ่
หาก็เอาช่วงเดือนหกนี่น้องเอ้ย
โอ
ช่วงเดือนห้ นั่นแหละ
โดยลูกเพิ่นบ่เดี๋ยวนี้ บ่แม่นเนาะโอ้ยบ่แม่นเนาะ <laughs> โอ้ยบ่จิกก็ได้เนาะพ่อพี่น้อง
แม่ ลูกกับผัวผู้นั้น
แม่นแม่น
เพิ่นนักเพลงแน่น้องเอ้ย
โอ
เพิ่น้หักเพิ่นเพลงอุ้มอาบน้ำอาบน้ำใบตีไม่ลูกไม่เต้าก็ดีแล้วเอาของพูด้
โอ
แล้วก็มีแต่แม่แม่ก็เฒ่าเลยพ่อก็บ่มีกับป้ากับป้าอยู่แต่กับ้ป้าเอาเดียวน้องเอ้ย
โอ อ่าครอบครัวทางผัวหั่นบ่
โอ้ยครอบครัวทั้งครัวก็เล่าก็ไม่ให้ไม่น่าแม่เล่าก็ไปหารับจ้างน้ำให้น้ำหน้ากินน้ำเดียวนี่แหละ
อืมก็อายุเท่าไหร่ได้ซะทางผัวน่ะ
เล่าก็สามสิบกว่า
เออรุ่นๆราวคราวเดียวกันเนาะแม่นๆ
โอ้ยเราเขาเดี๋ยวเอื่อย
แล้วคนนี้ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชายเบิดสอง
ผู้ชายเบิดสองเนาะพ่อพี่น้อง ไปนำกันอ่อนต้นอ่อนต้นมาเบิดสามเบิดสี่ได้บ่ไปอันดำนาน่ะ
ไปน้ำกันแน่นอน
โอ
ประจำมาซีนต้นต้น
้ โดยโดยโดย
เงินเพิ่นให้มือสิพันให้ลูกเอ้ยผู้น้อยผู้ใหญ่นะมาซื้อกระดมกิน พ่อกับแม่นะไว้เอาเอาเขา
อืม อืม
ว่านี่นะเอาเงินดาวเล่าลงไปดำนะอุ้มลูกผู้ใหญ่ลงได้สามสิบพันเมียน่ะเอาเขาลูก
โดยโดยโดย
ลูกก้าเพิ่นเอาเขาให้
โดย
ประมาณสองโลสามโลนี่แหละ
โอ
ก็เพิ่น้ ใส่ถุงยางงูให้แล้วเอามา
อืม
หิวมาหนึ่งมือได้อยู่เพื่อนแล้วกินเอากินไปอยู่ไปเลย
วันเอ่อคำว่าเขาหาบ่เคยเอาเงินจักเทื่อติ
บ่เคยเอาเอื้อยอยู่เพิ่นจ้างวันเท่าไหร่
บ่บ่ฮู้อีกเนาะ
บ่ฮู้ เอื้อยจ้าเอาแต่เก่ามาชูลูกกินเลยจ้าน้องเอ้ย
เออ โดยโดย และอ่าขออนุญาตถามเนาะอ่าทางน้องก็บ่เคยมาจักเทื่อเนาะ
โดย
อ่าแต่กี้แต่ก่อนเอื้อยเป็นจั่งใดอยู่อยู่ไสแต่กี้น่ะ
เอื้อยตะกี้เอื้อยอยู่เพื่อนหลังน้าไม่เฒ่าพูนในบ้านผู้ชนเพิ่นอยู่น้อง
บ่
เอื้อยชนเพิ่นอยู่
อ่า
ขังพยางมุ่งตูบตัวเล่าคือน้องเห็นนั่นแหละ
หัวเด้อหัวหัวอ่า
ชนเพิ่นอยู่เอื้อยมาได้อยู่กันนี่ก็ได้อยู่สู้แม่เพชรมันนี่กับข้าพจันทร์มาเตียงมาช่วยน้อง
เออ โดยโดยโดย
เอ้ยเดี๋ยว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 บุกว่า
อ๋อก็คือน่ะ
ไปคิด
พ่อกับแม่เอื้อยได้ซะขออนุญาตถาม
พ่อ แม่เอื้อยตาย
อ๋อ
พ่อเอื้อยไปเอาเมียใหม่
โอ้ก็เลยเอื้อยน้องได้ซะ
เพิ่นก็ เอื้อยน้องก็จะเอื้อยผู้เดียว
อ่า
เพิ่นก็ป้าก็ ไปไปไปมันน้องก็เห็นแม่นะเพิ่นไปใช่เอื้อย
อ๋อ ครอบครัวไผครอบครัวลาวเนาะ
ครอบครัวครอบครัวไผครอบครัวมันผู้ชายคือว่าน่ะไปหาลูกไผแม่มันมูลมันไปทางยา
อ๋อเพิ่นผู้ชายบ่
พ่อแม่กับบุมีแล้วกับพ่อแม่เอื้อยกับบุมีแต่เกิดน้อง ชีวิตของพ่อแม่ก็บุมีตะกี้ก็เลยบุมีมาเท่ากับมือนี่น้องเอ้ย
อื ม อื
เพิ่นก็ว่าแม่แต่พ่อแต่แม่ก็หากินไปไปไปมัน
ม
จักเอาลูกเอาเมียอยู่ใจอยู่ยาตะกี้รุ่นตะกี้มันบ่มีโทรศัพท์ศัพท์คือมือนี่เนาะน้องจักไปอยู่ใจอยู่ยา
อ๋อ
เอื้อยก็ไปอยู่บ้านพวกเพิ่นว่าโรคโควิดกลับเมื่อบ้านเกิดเมืองนอนไผมันลูกเอ้ยเพิ่น้เวรลูกชายเพิ่นแล้วเพิ่นก็บ่ให้อยู่แล้วน้องเอ้ยแต่ได้ผู้น้อยนี่เพิ่นเลยเอื้อยมาน่ะ
โอ โอ
แต่บักอันนี้ได้หนึ่งเดือนเอื้อยมาอยู่บ้านเพิ่นมาหาก็มาอยู่บักอันนี้ก็เก้าเดือนแล้ว
้ โอ้ เก้าเดือนนะบ่บัดนี้
โดยเก้าเดือนมาได้น้อยๆตากฝนมา
อืม และ เป็นจั่งใดแบบบ่มีข้าวมีน้ำเอาหยังให้ลูกเต้ากินนะ
ลูกเอ้ยไปกินข้าว
เอ้าบ่ได้กินข้าวบ่
กิน
เป็นจังได๋คือว่าบ่ได้กินข้าว
ป้อนมันก็บ่กินมันฮาก
อ้าวเดี๋ยวนี้ยังห่างอยู่บ่เดี๋ยว
กินกันเล็กละน้อยเดี๋ยวมันใหญ่น้องกินเอง
โอ้ โอ้แต่ข้าวตะกี้บ่ได้กินเนาะ
ตะกี้บ่กินแล้วคันสิป้อนก็จักสิป้อนบ่ได้ มีข้าวก็กินแต่แม่นางมื้อ ป้อนก็ไม่ใช่ชิ้นใช่ปลาคือว่านี่มันฮากเล็กน้อยมันบ่กิน
โอ้โดยโดย แล้วไปซุมื้อบ่ไปลำไห้ลำนานี่
มือเดดได้ไปคือมือฝนตกฝนป้าลูกอยู่ห่มบ่ได้น้องเอ้ยฝนตกประเทศเรียกบ่ได้
โอ้บ่มีคนเอาลูกเอาเต้าเนาะ
คนเอาลูกเต้าไป
อันนี้ก็หาก็ขึ้นมาแต่ลำไห้ลำนาบ่นี่ยังบ่ทันเปลี่ยนฮอดชุดซ้ำเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
เห็นหมดชุดมาเลย
โดยโดย ก็คือว่าเนาะพ่อพี่น้อง
ตุ่มมาเลย
แม่น ก็บ่ได้ก็บ่น่ะมาหาเอ้ยเพิ่นจักเทื่อบัดเอ้ยเพิ่นย่างมาบ่จิตก็เอ้ยแปลกใจอยู่เด้อแม่นอยู่บ่ว่าแม่นอยู่บ่เนาะแม่นอีหลีเนาะพ่อพี่น้อง
แม่นน้องเอ้ยถ้าบ่ไปบ่ไปกินน้องเอ้ย ว่าความตรงว่าถ้าบ่ไปบ่ไปกิน
โดยโดย
นี่
โดย
อื่นต่อไปบ่จะกินกินหยังบาด
โดยและข้อโดย และอ่าเฮือนนี่เด้อซะทางผู้ใหญ่ทางใดเพิ่นช่วยมา
ผู้ใหญ่ใจดีทั้งแม่เพชรมณีอยู่พุ่นเลย
แม่เพชรมณีบ่
ได้บ่จันบอกน้องดู
โอ้
แม่เพชรมณี
อ๋อก็คือทางบ่จันเพิ่นเป็นสะพานบุญให้บ่ เออเนาะพ่อพี่น้อง
จันบ่เตียงเพิ่นมาขึ้นให้มาเฮ็ดให้อยู่เพิ่นว่ายังขาดน้ำเอื้อยอยู่ไปนี่แหละเอื้อยก็ดี เพิ่นช่วยยังเอื้อยก็เอาน้องเอ้ยไปตีเพิ่นช่วยน้ำเอื้อย
อ้าวเป็นหยังนี่ฮะบ่เป็นหยังบ่ เป็นหยังนี่ บ่ บ่เป็นหยังเออบ่
ขาดน้ำก็ไฟคือน้องกินนี่แน่น้องเอ้ย
เอ้าไฟกับน้ำบ่ทันมีบ่ ไม่หยังอ่ะฮะไม่หยังไม่หยัง บ่ไม่หยังนี่ฮะ เป็นหยังเอ่ยเป็นหยังอยากกินนมบ่
อยากไปได้อยากดมแบบ
บ่เออไม่อยากกินนมไปจักบ่
อยากดม
เออโดยโดยโดยอ่าเอ้ยให้อันน่ะลูกกินนมก่อนก็ได้ไปเด้อโอเคโอเค เลยวันนี้ก็กินนะนะนมเป็นที่เฮียมห้อยแล้วเนาะพ่อพี่น้อง
เอ้ยอย่าปืดเด้อ
เฮ้ย
เอาแม่เก็บขนมมา
โดยโดยก็คือทั้งอันน่ะ น้ำทั้งไผ่ก็บ่ได้ที่ยังบ่ทันมีบ่
ยังบ่ทันมีน้องเอ้ย
เออขนมเนาะขนม
ก็ไปติพวกน้องก็หาก็มาเฮ็ดเฮือนก็หาก็มาอยู่น้องเอ้ยยังบ่พร้อมและเพิ่นก็ดีบ่ติ
โอ้ ก็คืออันน่ะดินนี่เป็นจังได๋เอ่ยดินของเอ้ยเองบ่บัดนี้
ดินเพิ่นซื้อให้แล้วน้องเอ้ย ดู
โอ้
ดินก็บ่จันชื่อให้
โอ้
ชื่อให้จังได้มาปุ๊บ
พุ่นบ่ค่าหัวพุ่นบ่
แต่ข้าวหัวบ่ปุ๊บ
โอ้ตะกี้บ่มีดินเป็นของเจ้าของเอ้าดินพ่อดินแม่เถอะ
ดินพ่อดินแม่ก็คือเคยเว้าในน้องบ่มี
บ่มีบ่เพิ่นก็
เพิ่นก็ดี
อาศัยอยู่
อาศัยอยู่ไปน้ำบ้านน้ำเมือง
โอ้ ก็เลยมาฮอดลูกฮอดเต้าก็บ่มีฮอด
เต้าบ่มีมาเต้าบ่มีเลยเพิ่นก็บ่มี
โดยโดยโดย
มีแต่ก่อนเอื้อยก็บ่จักเลยแต่เพิ่นสิค้ำสิขายเอื้อยก็บ่จักเนาะ
อืมแล้วเป็นจังได๋ซะเอ้ยแบบอ่าเฮือนนี่คือเฮ็ดอ่าแบบคือโดนเติบแล้วบ่นะ
เฮือนเฮ็ดช่วงสงกรานต์ปีนี้น้องเอ้ย
อ๋อขึ้นได้โดนเติบได้นี่
ขึ้นได้วันที่สิบหกเดือนห้า
อ๋อ
เอื้อยก็จำได้
วันที่สิบหกเดือนห้าเนาะ ก็เป็นจังได๋ก็สบายขึ้นบ่บัดนี้มีเฮือนมีชานนอนแหละ
มีเฮือนมีชานนะน้องเอ้ยโอ้ยขั้นทีมตะกี้คิดว่าสินอนต้นไม้ต้นโตกไปเลย
ผมคิดตะกี้บ่
คิดตะกี้บ่กล้าสิได้ทำนี่แน่น้องเอ้ยคิดเบิ่งเอ้ยไปหาสามสิบปียังบ่ได้ทำนี่นะ
ไปหาอยู่ไส
ไปหารับจ้างรับงานนี่แหละเพื่อสิได้เงินก็ยังบ่ได้น้อง
บ่มีเงินเงินเก็บ
พอได้ ใส่ปาก
อืม
ไปก็ดีจักสิเฮ็ดหยังจักชื่อหยังไปอยู่น้ำลูกน้ำปัวเพิ่นฝากมาให้พ่อให้แม่เพิ่นเอื้อยอยู่จักของเงินของคำน้อง
โอ้
เบิ่งเอื้อยไปจักได้เงินก็ได้ คำลายแน่เอื้อยแห้งบ่ฮู้คำแบบเอื้อยลายแน่
คืออ่าสิ่งที่ติดตัวเอ้ยมาคือมีแต่เอ้ยแล้วก็ลูก
มีแต่ลูก
อ๋อ
มีแต่ลูกติดโตมากหรือมีเงินมีคำหยัง
โอ้
โอ้ยขั้นถิ่มก็ลูกเอ้ย
โดยโดย
ว่าซื้อมาให้กินแรกดีขั้นถิ่มบานนี่
เอ้ยเนาะนี่ก็บ่ซื้อมาให้กินแล้วบัดนี้
ว่าบ่ซื้อมาให้ได้บาด
สิบ่ซื้อมาให้กินก่อน โด
บ่คือเว้าดีเพิ่นได้เว้าเป็นสบายดีบ่จันได้บ่เตียงได้เลยนับได้นะ
ย นั่นแหละ
อ้ายผู้ใหญ่
ผู้จักปีแล้วพุ่นนั่นน่ะ
สามปีเนาะ
โอ้
สบายดีนะบ่าวเอ้ย
ก็เพิ่นก็ยังอยู่น้ำพ่อบ่นี่แหละ
ดูอยู่ถ้าเอาข้าวชุกน้ำเพิ่นมากินเนาะ
โดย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 อ่าสนอพอพี่น้องก็คือสิอ่าประมาณนี้แหละพอมาบัดนี้เนาะเอ้ยก็สิเฮ็ดเฮือนใหม่อีกบ่บัด
เชาเพิ่นได้
เอ้า
เว้ย
บ่แม่นเจ้า
เชาไม่เท่านั่นที่ชื่อดินน้ำลาวเราผากป้าบัดนี้
อ๋อผากบ่เพิ่นผากบ่เนี่ยโอ้ก็เดี๋ยวว่าเอ้ยเฮ็ดเฮือนก่อนะบัดนี้ว่า
นี่แหละหาซื้อข้าวกินยังมี
โอ้
อยู่ไปวันๆนี่แหละ
โดยโดยอ่าสำนี้ก็อ่าพออยู่พอเช่าเลยเนาะ
ใจละลายเลยเนาะโอเคเลยครับนี่
แม่น มีเงินมีคำก็คือไว้อ่าเฮในครอบครัวเนาะ
โดย
อ่าเก็บไว้อ่าตอนจำเป็นเนาะเอ้ย
จำเป็น
แม่นแม่น
ต้นคำก็เพราะอะไรแต่กินแค่ปากเนาะ
อืม
มึงได้ไปได้มึงไปไปบ่ได้
โดยโดยโอ้ดีมุกดีใจนำเด้อเสยเด้อเอ้ยเด้อเนาะ
ภูมิใจละลายเลย
โดยโดย
เพราะได้ลูกอยู่จะขั้นทีมกูลูกว่ากินกูซื้อมาให้ได้
เออโดยก็คือตอนนี้ก็อยู่นำมันน่ะอ่าแบบใต้ดอกปอกใต้ไผ่โคมเอาบ่
ได้ไฟโค้งใต้ไฟของห้างนั่น
อืม
โตมาใจกันชื่อหันชื่อนี่วิทย์เขาวิทย์
อื
เดือนเนาะเว้ย
โดยโดยแม่นบ่ผู้นั้นบ่มาแล้วบ่
จัดไฟ เด้อุ้มลูก
แม่นบ่
โดย
โอ้ยแม่นเนาะแล้วก็
อุ้มลูก
โดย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  อ่าโดยโดยอ่ะเดี๋ยวสิทักทายสบายดีเพิ่นเนาะมาเด้อเนาะพ่อพี่น้องเด้อโดยอ่ะสบายดีเด้อ อ้าวพานาลูกนุ่งส่งนี่เด้อ อ่ะเดี๋ยวขึ้นไปเทิงเฮือนเนาะบัดนี้เช้าแล้วแหละ แม่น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 พี่น้องเอ้ย เออนุ่งส่งก่อนนุ่งส่งก่อนน้อยบ่อยากเห็นเลย นุ่งส่งก่อนนุ่งส่งก่อนอ้ายเด็กน้อยเนาะพี่น้อง <laughs> อ่าตอนนี้ก็คือว่าเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็มา อ้ายป้าเปยมานี่เนี่ยป้าเปยมานี่เอ้ยนุ่งส่งก่อนเด้อจังสบายดีเด้อ <laughs> โดยโดยโดยอ๋อเนาะพ่อพี่น้องโดยก็พากันขึ้นถึงเฮือนเนาะพ่อพี่น้องบัดนี้ก็ได้ก็คือทางอนาครอบครัวของเพิ่นก็ว่าได้ก็คือสิมาคบหน้าคบตากันแล้วบัดนี้ก็ได้เนาะพ่อพี่น้อง อ่าขออนุญาตขึ้นถึงเฮือนนี่เด้อเนาะเฮือนใหญ่เฮือนงามแท้นี่เนาะเด้อเด้อเด้ออ้ายเด้อสบายดีเด้อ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 โอ้ย เป็นจะได้มากับหุ่มใส่ขนมรสเดี๋ยวนี้เนาะ โอ้ยโอ้ยน้องน่ะสบายดีเด้อ
สบายดี
สบายดีป้าดุงเด้อ
สบายดี
สบายดีเด้อ
สบายเลย
อ้าว <laughs> ญาติขนมกันนะพ่อพี่น้องอืมโดยโดยก็คือไอ้
ดำนา
โดยโดย ก็ขออนุญาตถามอ้ายชื่อว่าจังได
ยูด
ฮะ
ยูด
ยุด โอ้อายุจักปีได้
สามสิบ
โอ้ โดยโดยโดย
เพิ่นเตือน
โดย
เอ้ยจะไปน้ำพ่อ
อ่าไปน้ำพ่อได้เนาะพ่อพี่น้องก็คือสิอ่าในนี่ได้ซะเนาะ
โดยนี่
แม่นแม่นก็ไปอันน่ะอ่าลำนาเอาเข้า เอาเข้ามากินเนาะ
เมียแล้ว
อืม
นั่นได้รู้
โดยโดยโดยอ่ะครับเข้ามาใกล้ๆกันเนาะเข้ามาใกล้ๆกันเนาะ
นี่แล้วบ่าวขนมมากินบ่
แม่นแม่นแม่น
สบายดี
ชื่อว่าจังไหนนี่น้องหนาสบายดีสบายดี
สบายดี
ชื่อว่าจังไหนนี่
คือดีก็บอกไหมลูก
บ่อ่าคือบ่ปากแท้ฮะ
อยากอาย
แม่น
แต่ว่าจันมาเตียงอะไรฮะ
แม่นพี่น้องเอ้ย
จำโอ้
อ่า
ลูก
ก็ไปซุมื้อ
เพื่อไปว่าขึ้นก็ง่ายเนาะ
บ่
ย่างมาหน่อย
โอ้
ย่างมา ไก่
ย่างไปที่แต่ละมื้อนี่ดิ
เลย
เออ โดยโดยเนาะพ่อพี่น้องก็คือสิประมาณนี้แหละเนาะก็พอดีว่ามาอ่า อ่าพาบ่แสนเพิ่นมานำมานี่ก็ได้ว่าก็บ่เคยมาจักเทื่อเนาะ ก็อ่ามีทางผู้ใหญ่เพิ่นบอกให้มาเยี่ยมมายามแน่เนาะ อ่าว่าเป็นจังไดเนาะชีวิตการเป็นอยู่ในครอบครัวเดี๋ยวนี้หั้นนะ
พออยู่พอเช้าอยู่
โอ้พออยู่พอเช้าเนาะ
ในสำเนียงยัง มีน้ำ
โดยโดยโดย
นั่นนี่กระดุมกับเพื่อนลูกเจ้าค่ะ
ก็ยังใครกลัวแตะกี้เนาะแตะกี้แต่ก่อนก็บ่นั่นเนาะยังฮ้อนๆอยู่ที่อ้ายที่นี่ดิ ย่างมานี่ยังฮ้อนๆอยู่เนาะเบิ่งอยู่เนาะ แม่นแม่นพี่น้องเอ้ย
ดำน้ำแดง เทไปอุ้มลูกอีกนะเนี่ย
เพื่อเพิ่นจะพาขึ้นแล้วจะได้อุ้มลูกอีก
โอ
ลูกเมีย
้ ไกลบ่ยางมาจากนี่
โอ้ประมาณลักปลายๆ
โอ
ลักไปน้อ้งเอ้ย
เกือบสองลัก
ฮะ
เอาขี่รถมา
ขี่รถมาแต่ทางใด
ขอขี่น้ำ
หา หนทางนี่แหละ
บ่
ขอขี่รถน้ำ
ลามอยู่บ่นาน่ะบ่
ลงตากแดดนั่นแหละเนาะ
บ่ ลุยขี้ตมเลยบ่
โดย
<laughs> โอ้โดยโดยโดย
เออเออ
อ่า อ่ะกิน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 เนาะมื้อนไปอีกบ่มื้อนี่บ่
ไปอีก
ไป
ไปอีกโอ้ไปดำนาเลยเนาะ
ยังได้ ยังได้ไป
<laughs> เริ่มเลยเนาะพ่อพี่น้องเริ่มเลยนี่ก็ได้ผมก็นี่ก็ยังแบบบดายังบ่เคยเห็นพี่น้อง
บ่เคยเห็น
อ่าเริ่มเว้าได้แล้วเนาะบัดนี้ก็
พี่ได้ได้
อันนั้นได้
อืมโอ้ยประหยัดได้เดี๋ยวมากิน
โอ้ โอ้อัดประตูเฮือนเนาะพ่อพี่น้อง อ้าว
อย่าอัดก็ลูกหรือเปล่า หนีน้ำก็อัดไว้
โอ้โดยอ้าวบ่เป็นหยังเนาะเอ้ยเนาะก็คือสิแนวนี้แหละเนาะมื้อนี้ก็เป็นจังได๋เนาะเอ้ยก็ได้อ่าหยังมากินข้าวแลงมื้อนี้
ยังยังบ่ได้หยังนะคนนี้มันมาอันตรายเพิ่นเนาะ
ยังบ่ได้ได้แต่เขาน้องเอ้ย
บ่
แล้วไปหา
ไปเฮ็ดเกลือนเปิ้นเปิ้นเอาข้าวให้มากินน้องเอ้ย
เอามาให้มากิน
โอ้ ได้แต่ข้าวของกินยังบ่ทันมี
ยังบ่ทันมีเลย
ยัง
อ่าเนาะพ่อพี่น้องเนาะได้อันหนึ่งยังอันหนึ่งบัดนี้เนาะ
โดย
เอาจังไดก็สู้ต่อไปเด้อซะเด้อเอ้ยเด้อ
สู้ต่อไปน้องเอ้ย
แม่นๆเอาจังไดเด้ออ้ายเด้อเดี๋ยวก็คือสิได้พากันเมื่อเนาะ
โดย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิเมื่อเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเนาะแป๊บนึงแป๊บนึง
อ่า
ถูกป้าไปพุ่นเนาะพ่อพี่น้อง อ่าก่อนสิเมื่อเนาะพ่อพี่น้องอ่าเดี๋ยวบ่จิตก็คือสิได้เอาอันน่ะเงินให้เอื้อยเนาะอ่าซื้อของกินเด้อเด้อเนาะ
โดย
แม่นๆแม่นหยังน่ะเฮ็ดอีหยังเนาะน่ะฮะ
บ้าของมึงนะ
บ่เฮ็ดหยังน่ะบ่
เข่าเฮือนเข่าเฮือน
สิเข้าเฮือนบ่
ปังปัง
โดยโดยอ่ะก็คือว่าเด้อเด้อเนาะก็เป็นเงินก็บ่แม่นเงินของอันน่ะบ่จิตดอกเนาะอ่าก็เป็นเงินของพี่ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะเพิ่นก็อยู่ประเทศ
โดย โดยแม่นพี่น้องเอ้ย
แม่นเพิ่นก็อยู่ประเทศไต้หวันพุ่นแหละ
โดย
อ่าเพิ่นก็บ่ประสงค์ออกนามเนาะอ่าเพิ่นก็ได้ให้บ่จิตนี่อ่ามอบให้กับครอบครัวเนาะอ่าครอบครัวที่ว่าอ่าแบบมา
โดย
สิเอิ้นว่าจังไดเนาะพ่อพี่น้องก็บ่ได้ก็อ่าช่วยเหลือเบื้องต้นเนาะ
โดย
แม่นๆอ่าจังไดก็เอาเงินส่วนนี้ไปซื้อในอยู่ในกินเด้อเด้ออ่ะเอาขอบบุญขอบคุณเพิ่นเด้
โดย ดีไม่แห้งน้องเอ้ยขอบคุณขอบคุณบุญมั่นขวัญยืนอยู่ดีไม่แห้งเด้อแม่สุขกายสบายใจที่ช่วยลูกได้ก็ดีให้เป็นร่มโพห่มใจเป็นสิริมงคลร้อยเท่าสุขประการนะแม่เด้อบุญค้ำบุญอยู่อยู่ดีไม่แห้งที่ช่วยสู้ลูก
อเนาะ โด ย โดยโดยโดย โดย อืม
ช่วยเลี้ยงลูกช่วยก็ดีอยู่ดีไม่แห้งบุญค้ำบุญอยู่เป็นร่มโพห่มใจผัวเบี้ยมันนำการให้สู้ชั่วห่างละหมายพระนาอย่ามีนะแม่เด้อให้อยู่ดีไม่แห้งบุญค้ำบุญสุขกายสบายใจเป็นห่มโพห่มใจบุญมั่นขวัญยืน
โดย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  โดย
ให้ร้อยเท่าพันเท่าด้วยแม่เอ้ยอยู่ดีไม่แห้ง
โดยโดยโดยสาธุ
สุขกายสบายใจสาธุบุญมันขวัญยืน
เดินทางให้ตลอดปลอดภัย
เนาะพ่อพี่น้อง อ่าเนาะ
เดินทางให้ตลอดปลอดภัย
โดยโดยอ่าจังใดก็เป็นกำลังใจให้สู้คือกันเนาะนี่กันเนาะ
โดย
ทั้งอ้ายพร้อมเด้ออ้ายเด้ออ่ามามื้อนี้บ่จิตก็บ่มีหยังมาฝากมาต้อนนี่เนาะ
เป็นหยังน้องเอ้ยอยู่ดีไม่แห้ง
อ่ามามื้อนี้ก็อ่าดีมุกดีใจได้เนาะที่ว่าทางอ่าครอบครัวเอ้ยอ้ายอ่าใครขึ้นกว่าเก่าเนาะ
โดย
อ่าก็มีแต่ว่าตอนนี้ก็มีแต่ว่าหาเงินหาคำเนาะอ่า หรือว่าเฮ็ดเวียกอ่าแม่นอ่าเลี้ยงครอบครัวไปเนาะ
เอาเนาะ
แม่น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 นะ เอาจังไดก็เป็นกำลังใจให้ผู้ใดมีโอกาสเนาะ แม่นแม่นอ่ามีโอกาสมาดิ่นมาหัวอีกเด้อมาดิ่นมา อ่าเอ็นนำเนาะเอออ่ะอยู่ดีไม่แห้งเด้อสบายดีสบายดีโอเคโอเคแต่พอดีได้สาสบายดีเป็นอยู่บ่นี่ฮะ สบายดี
กินนมอย่างเดียว
กินนมอย่างเดียวเลยนี่โอ้ยบังรู้จับได้บ่นี่
เก่งแท้
เอ้ยแข่งแดดเนาะโอเคเนาะพ่อพี่น้องกับเด็กน้อยก็คือสิประมาณนี้แหละ อ่าเดี๋ยวบ่จิตก็คือสิได้ขอตัวลงแน่เนาะพ่อพี่น้องอ่าเฮือนซานด้านแป้นอ่าบ้านช่องของเขาเจ้าก็คือสิอ่าประมาณนี้แหละเนาะอ่าบ่จิตก็มาก็อ่าบ่ได้เห็นอ่ามีคำถามอีหยังหลายดอกพี่น้องเอ้ยก็อ่าได้ยินข่าวว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเนาะอ่าเพิ่นช่วยเหลือกับครอบครัวอ้ายเอ้ยเพิ่นบ่จิตก็อ่าดีมุกดีใจนำมานาครอบครัวของเพิ่นพี่น้องเอ้ยที่ว่าอ่าผู้ใหญ่เพิ่นเนาะเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดซ่านให้พี่น้องเอ้ย ที่ว่าเนาะอ่าเพิ่นช่วยเหลือคนอ่าที่ว่าทุกข์ยากหรือว่าด้อยโอกาสพี่น้องอ่าบ่มีอ่าที่พักที่เช่าเนาะบ่มีบนอยู่บนเช่าพี่น้องเอ้ยเขาขัดแป้งเก่งขัดหม้อเนาะอ่าผู้ใหญ่เพิ่นเนาะก็ยื่นมือเข้ามาช่วยก็เฮ็ดให้อ่าครอบครัวนาของอ่าพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นก็บรรเทาทุกข์อ่าไปอีกระดับหนึงพี่น้องเอ้ยก็ถึงว่าอ่าที่ช่วยอ่าบ่ได้ตลอดไปพี่น้องแต่ก็ทางผู้ใหญ่เพิ่นเนาะเพิ่นก็ช่วยอ่าให้พ่อตั้งหลักตั้งฐานได้พี่น้องก็คือแบบนี้แหละเนาะอ่าปลุกเฮือนปลุกซานให้ชื่ออ่าดินชื่อเดินให้พี่น้อง ก็เฮ็ดให้เขาเจ้าอ่ามีอ่าที่เป็นของเจ้าของเนาะมีบอนที่อ่ายึดเป็นของเจ้าของพี่น้องเอ้ยบ่แบบอ่าดอนเด้ไปคืออ่าตะกี้แต่ก่อนเนาะอ่าดินนี่เนาะพ่อพี่น้องบ่แล้วก็ กว้างพอสมควรพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาดีแล้วเนาะพ่อพี่น้อง <sighs> ดีมุกดีใจนำเพิ่นได้หลายพี่น้องเอ้ยเนาะเพื่อนของเพิ่นก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอ้สาม สาม เก้าเนาะพี่น้อง อ่าเก้าเสาพี่น้องก็คือสองห้องอ่าว่าแล้วก็กว้างพอสมควรเนาะพ่อพี่น้องนะจังได๋ก็กราบขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่เพิ่นอีกรอบเนาะพี่น้องเอ้ย กาบ่จิตก็คือสิได้ขอตัวเมือเนาะจังไดก็ต้องอ่ากราบขอบคุณขอบคุณเนาะอ่าพี่อ่าพี่ผู้ใหญ่ใจดีพี่น้องเอ้ยอ่าเพิ่นก็อยู่ประเทศไต้หวันพุ่นแหละเนาะเพิ่นก็อ่าฝากเงินมาให้บ่จิตช่วยเหลือเบื้องต้นพี่น้องอ่าบ่จิตก็ได้มามอบให้กับอ่าครอบครัวเอ้ยเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะจังไดก็อ่ากราบขอบคุญขอบคุณเนาะเอ้ยอ่าพี่ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยจังไดก็ขอให้เพิ่นเนาะอ่าและครอบครัวอยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะความเจ็บจะได้ความไข้จะมีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะอ่า ทำงานอันใดเนาะคิดสิ่งใดเนาะก็ขอให้ประสบ ผลสำเร็จเนาะ ทุกหน้าที่ทุกการงาน โดยๆก็คือสิประมาณนี้แหละ ก็เดี๋ยวบ่จิตก็คือสิได้ขอตัวเมื่อเนาะพ่อพี่น้องจังได๋ก็ต้องอ่ากราบขอบคุญขอบคุณเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมและให้กำลังใจบ่จิตอ่าและก็บ่กดข้ามโฆษณาของบ่จิตบ่จิตก็กราบขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะอ่าท้ายนี้บ่จิตก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี